สำหรับคนที่มี RT สิบ ลิตรแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อยังหาวิธีผูกเชือกไม่ได้นะครับ อันดับแรก เราเอาไอ้ตัวที่เป็นสีดำไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ขึ้นมาด้านหน้านะครับ น่าจะเห็นเนาะ แล้วก็เอาตัวหมุดสีเงินเนี่ย เอามาไว้ข้างบนนะครับ ทีนี้นะครับ ให้มันอยู่ด้านบนนะ ให้มันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วเราก็ไล่สาย ไล่สายให้มันให้มันแบนอย่างนี้นะ นะครับ แล้วเราก็สอด ปลายสายเนี่ยลงข้างล่างกระติกนะครับ ลงข้างล่างนะครับ พอเราสอดเสร็จปุ๊บ ไอ้ด้านบนเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ หมุดมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ด้านหมุดที่ไม่สวยเนี่ยซ่อนไว้ด้านหลังนะครับ ทีนี้ เราก็เอาสายขึ้นมา ไล่ให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ ร้อยขึ้นนะครับ แล้วก็ร้อยลง
แล้วก็ลดเสียงโทรศัพท์ลง
อ่ะเดี๋ยวผมเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ มันเข้าใหม่ อ่ะ เสร็จแล้วดึงอย่างนี้นะครับ มันจะล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะล็อกอยู่อย่างนี้ แล้วหมุดมันจะอยู่ข้างในนะครับ อ่ะ พอมันล็อกแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราเอาอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่สอดลงไปข้างล่างนะครับ ของอีกฝั่งหนึ่งนะ สอดลงไปข้างล่าง อ่ะ ฝั่งนี้นะครับ สอด สอดจากบนลงล่างนะครับ แล้วก็กลับมาฝั่งนี้ อ่ะ กลับมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จากล่าง จากล่าง จากบนลงล่างนะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยววิธีผมจะลง YouTube อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปลง YouTube ให้นะครับ แล้วก็สอดกลับเข้าไปนะครับ อย่าให้สายตรงนี้มันพลิกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปรับสาย ปรับเอาให้มัน ให้มันยาวๆหน่อยนะครับ ให้ตรงนี้มันเหลือสั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ปรับสายให้มันตึงนะครับ มันจะแน่นพอดี มันจะเหลือสายประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วมันก็สะพายข้างแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ยิงลาไปก่อน สวัสดีครับ